ที่บ้านก็เริ่มทำธุรกิจที่นอนมาก็ประมาณ เก้าสิบ ปีที่แล้วครับ การแข่งขันก็ค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ต้องพยายามหา business model ใหม่ๆมาทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้ครับ แทนที่ลูกค้าต้องใช้เงินเยอะในการซื้อที่นอนก็คือมาเปลี่ยนเป็นการเช่าครับ ผมว่าเราเป็นเจ้าแรกในโลกที่ให้บริการแบบนี้นะครับ เริ่มเข้ามาช่วยธุรกิจที่บ้าน รู้สึกว่า มี pain point สองอย่างในตลาดครับหนึ่งก็คือว่าลูกค้าที่เป็นธุรกิจที่พักเนี่ยมีจำนวนมากที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงที่นอนคุณภาพได้ครับสาเหตุที่เข้าไม่ถึงก็มีหลายหลายอย่างครับก็อาจจะงบประมาณไม่เพียงพอ อย่างที่สองคือเรื่องของการทิ้งที่นอนนะครับหลังจากที่ ที่นอนหมดสภาพการใช้งานแล้วครับก็มีลูกค้าจำนวนมากที่ไม่ทราบว่าจะทิ้งยังไงถึงจะถูกต้องตามหลักสิ่งแวดล้อมหรือถูกต้องตามหลักจริยธรรมครับก็จะมาฝากเราทิ้งจาก pain point สองอย่างนี้เราก็เลยก็เลยเป็นที่มาของนอนนอน เราช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงที่นอนคุณภาพได้ แทนที่ลูกค้าต้อง เอ่อใช้เงินเยอะในการซื้อที่นอนนะครับเป็นการ invest ก็คือมาเปลี่ยนเป็นการทยอยจ่ายแทนในระยะยาวก็คือเป็นการเช่าครับซึ่ง เราก็ให้บริการเช่าตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปีนะครับด้วยค่าเช่าที่ลูกค้าเข้าถึงได้นะครับแล้วตอนจบเนี่ยแทนที่ลูกค้าต้องมาปวดหัวกับการทิ้งนะครับเราก็รับที่นอนกลับมาให้ฟรีมาช่วยรีไซเคิล target ของเราก็จะเป็นธุรกิจที่พักนะครับจะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทโฮสเทลหอพักนักศึกษาหอพักพนักงานเนี่ย ตอนแรกก็คือเราไม่แน่ใจว่าจะเข้าถึงลูกค้ายังไงนะครับธุรกิจที่พักที่อยู่ในเมืองใหญ่อะครับเขาก็จะมีความเข้าใจทันทีครับว่าช่วยเขาได้ยังไงยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่พักที่อยู่ในตาม เมืองที่ยังไม่ใหญ่เขาก็จะลังเลอยู่เพราะว่า เขาก็จะมองว่าการเช่าเหมือนกับเป็นการที่สร้างภาระผูกพันเป็นหนี้อย่างเงี้ยครับแทนที่จะเป็นเจ้าของสินค้าเลยก็ต้องมาทยอยจ่ายอย่างเงี้ยครับก็ ก็เป็นอะไรที่เราต้องพยายามที่จะ เข้าไปสร้างความเข้าใจให้กับทางลูกค้าครับว่าความจริงก็เหมือนกับจ่ายค่าน้ำค่าไฟแหละแทนที่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนคุณก็มาจ่ายเป็นรายเดือนแทนเนี่ยครับกลยุทธ์ที่ผ่านมาคือเราก็ลองไปหลายวิธีนะครับซึ่งวิธีการที่ตอนนี้เราค้นพบว่าได้ผลที่สุดก็คือการส่ง direct mail ส่งเป็นเป็นจดหมายเลยครับโปรโมทว่ามีแบรนด์ของเราอยู่อย่างเงี้ยครับสองก็คือการบอกปากต่อปากก็คือได้ได้ผลค่อนข้างมากครับผู้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็ไม่ได้เยอะมากเนี่ย ตอนนี้เราก็มีลูกค้าแล้วประมาณ สิบ รายนะครับในทั้งในไทยและอินโดนีเซียครับมีออเดอร์เข้ามาจากธุรกิจที่พักที่ไม่ใช่ธุรกิจโรงแรมหรือรีสอร์ทอย่างเช่นอย่างเช่นหอพักนักศึกษาหอพักพนักงานเนี่ยครับธุรกิจของเราอยู่บนพื้นฐานของแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเปลี่ยนระบบการใช้จากเดิมที่คนเราต้องซื้อใช้ทิ้งแล้วก่อนเก็บขยะเนี่ยมาเป็นเช่าใช้คืนแล้วก็รีไซเคิลครับได้ผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ครับก็มี คนให้ความสนใจแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นเยอะเพราะจะเป็นทางเดียวที่เราสามารถที่จะพยุงการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อไปได้แล้วก็ช่วยรักสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันนะครับ การที่มีธุรกิจอยู่แล้วมันก็ทำให้เราเห็น pain point ที่ชัดเจนนะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ตลาดยังไม่ตอบโจทย์ลูกค้าครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่เราอาจจะสามารถที่จะนำเสนอได้ถ้าเกิดเรา ใช้จินตนาการนิดนึงการแข่งขันก็ค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพยายามหา business model ใหม่ๆมามาเหมือนกับ แก้ปัญหาหรือทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้ครับ เพราะแน่นอนถ้าเกิดธุรกิจเราไม่ได้คิด business model ใหม่ๆเลยมันก็มันก็จะอาจจะอยู่ไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากในเรื่องของการเติบโตครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ